สายวิ่ง สายวิ่ง สายวิ่งนะครับ ตีได้หรือเปล่า ลองโยนโยนนะ ใต้พุ่มเนี่ยหน้านะครับใต้กอแบบนี้ครับหน้ามีตัว ขอให้มีตัวเถอะ โยนไป ตีได้ตีไปนะครับ ตีไม่ได้ย้ายหมาย โอ้เสียดายอ่ะ ผมว่ามันมีปลาแต่ว่าลมมันแรงครับผม เห็นเหยื่อไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย ตัดใกล้ๆนะครับ ยกเลย วัดยกเลยนะครับ อ่ะจับกล้องนะ ก็บอกแล้วครับถ้าตีได้นะตีได้ก็จะ มันตีได้ตีครับเพราะว่าหมายมันรกครับปลามันเข้าไปอยู่หลบได้ นะครับสภาพหมายครับมันค่อนข้างที่จะรกนะดูถ่ายนะ มันยังไงอะมันมีกิ่งไม้เยอะครับปลาแบบเนี้ยปลาช่อนครับมันชอบเข้าไปหลบอยู่ครับผม เนี่ยตีโยนโยนนะครับไม่ได้ตีแบบ หวดแรงไกลเท่าไหร่นะครับ หวดใกล้ๆพอนะครับเพราะว่า คือถ้ามีจังหวะช่วงแบบนิดหน่อยก็ พอได้ลุ้นนะครับนี่ครับเม่นแคระนะครับ กัดเสร็จไม่ได้ส่งนะครับมันกัดใกล้นะครับกลัวมันค่อนข้างที่จะมันวิ่งอ่ะ ก็เลยลดคันวัดเลยครับก็ได้เรื่องนะครับคันที่ใช้ก็ครับเป็นคันไซโกะนะครับ Master Sniper ครับผม ก็หาซื้อได้ที่ BPO นะครับ โอเคครับผมเม่นยางแคะนะครับ มีจำหน่ายทั่วประเทศนะครับก็หาซื้อได้นะครับตัว125 บาท นี่ครับ เหนียวหนึบทน วัดเป็นติดครับผม โอเครู้เรื่อง ลองดูนะครับ สุดยอดครับผม มีปลาเชื่อเขาดิ เอ้า ตีตรงนะครับแต่ว่า ลมพัด ลองตีฝั่ง มับ กัดแล้ว กัดจุ่มหน้านี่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 สายวิ่งสายวิ่ง สายวิ่ง สายวิ่ง สายวิ่งนะครับ สายวิ่งโหตัวแค่เนี้ย ตัวกระป้อยเดียว เดี๋ยวจะปลดปล่อยนะปลดปล่อย จับให้หน่อย ก็เนี่ยครับถ้ามันกัดดีๆนะครับกัดเนียนๆก็ส่งได้เลยอ้าวหลุดพอดีเลยครับผมว่าจะปลดปล่อยนะครับนี่ กัดเป็นเม่นยางแคระนะครับ สีเขียวอ่อนอีกแล้ว กัดใกล้ๆเลยอ่ะ ผมปล่อยให้มันวิ่งข้ามวิ่งไปครับสักพักหนึ่งก็นะครับ วิทย์ก็ได้ตัวนะครับแต่ว่ามันดิ้นหลุดนะ ประกอบร่างอ่ะ นี่ครับ เม่นยางแคระครับเวลาปลากัดมันชอบสะบัดอย่างเงี้ยครับ ทำให้ปลากัด ติดง่ายครับและอีกอย่างครับคือเนี่ยผมจะบอกว่า คือการติดของปลานะครับคือ ไม่ใช่แบบ ที่แบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าแบบนี้แล้วมันเป็นแบบนี้ครับ คือโอกาสที่ปลามันจะติดสองเงี้ยครับ มีค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ปลาเราวัดอะบางทีเราเนี่ยครับเราปลามันกัดเงี้ยแล้วปลามันวิ่งไปเงี้ยครับมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ใช่ที่แบบปลามันจะมาแบบติดทีสองเงี้ย โอกาสที่มันติดครับเนี่ยครับ บีบข้างๆเหยื่อครับเม่นสำหรับเม่นแคระนะครับเนี่ยครับ ตัวเบ็ดครับตัวเบ็ดอยู่ข้างเหยื่อครับเวลาปลากัดปุ๊บเนี่ย เห็นนะ ส่วนมากจะติดตัวเดียวนะครับเบ็ดตัวเดียวนะครับติดในปากก็ติดตัวเดียวครับน้อยน้อยครั้งครับที่จะติดสองตัวก็ สมมติว่า20ตัวติดตัวเบ็ดสองตัวแค่น้อยแค่ครั้งเดียว ที่เคยเจอนะน้อยมาก คือไม่ใช่ปลากัดแล้วแบบนี้ครับแบบเนี้ยคือใช่ถ้าวัดแบบเนี้ยครับ มันจะไม่ติด มันไม่ติดครับแต่ว่า มันไม่ใช่ในความเป็นจริงอ่ะมันจะติดแค่ฝั่งเดียวครับนี่ครับ แค่เหยื่อข้างๆยุบอ่ะก็เห็นแล้วครับเห็นตัวเบ็ดละ เหตุผลที่ติด วัดแล้วติดง่ายนะครับ เม่นแคระนะครับโอเคก็ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่า ปลามันกัดตรงกลางเลยแล้วก็วัดทำให้ไม่ติดนะครับผิดนะครับอันนี้ผิดมาก ตีปลามันกัดเงี้ยปลามันกัดเดินหน้าไปคนละฝั่งกับเราเงี้ยเราจะวัดเราวัด มาสะบัดเงี้ย มาโดนข้างเหยื่อปุ๊บมันก็แตกละโอเครู้เรื่องนะครับเม่นยางนะครับ สุดยอดครับผม